สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ FC ทุกๆท่านค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปตอนที่ครอบครัวน้องเราพักอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ในคืนที่2นะคะ เราก็พากันมากินอาหารทะเลค่ะ ที่ร้านเสวยซีฟู้ดค่ะ ซึ่งตั้งอยู่แบบไม่ไกลจากซอย Walking Street ค่ะ เดินมาแค่ไม่กี่เมตรนะคะ น่าจะประมาณ 30-40 เมตรอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าเขาก็จะมีอาหารทะเลสดนะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะกินอะไร หลังจากนั้นเราก็สั่งให้พนักงานไปทำเป็นเมนูให้เราอะค่ะ ค่ะ ที่ร้านเสวยซีฟู้ดนะคะ ก็คือว่าก่อนที่เราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ เราก็ไปล้างแอลกอฮอล์แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิไข้นะคะ ว่าเรามีไข้ไหม หลังจากนั้นนะคะ พี่พนักงานเขาก็มาพาเราเดินเข้าไปข้างในค่ะ เพื่อที่ว่าจะไปเลือกโต๊ะนั่งนะคะว่าเราจะนั่งตรงไหน ซึ่งตอนแรกพี่เขาเลือกโต๊ะข้างในให้นะคะ ใต้หลังคา แต่ว่าน้องไปเห็นข้างนอกไม่มีหลังคาแล้วบรรยากาศมันดี มันอยู่ติดกับสระว่ายน้ำด้วยวิวสวยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเลือกนั่งตรงนั้น เนี่ยค่ะ ชื่อร้านว่าร้านเสวยค่ะ ค่ะ น้องก็สั่งปูม้านึ่งนะคะ 1 กิโล คือปูที่ร้านนี้นะคะ วันนั้นที่ไปกินมันตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนร้านแรกที่เราไปกินนะคะ มันตัวขนาดกลางค่ะ 1 กิโลนี่ก็ได้อยู่ประมาณ 5 ตัวค่ะ ป๊าป๊าก็สั่งต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากแล้วได้เยอะมากเลยค่ะ ต้มยำน้ำข้นหม้อใหญ่ค่ะ แล้วก็พอใจก็สั่งส้มตำไทยนะคะ จริงๆน้องพอใจอยากได้ส้มตำปูปลาร้าค่ะ แต่ว่าที่ร้านนี้นะคะ เขาไม่มีตำปูปลาร้าเขามีแต่ตำไทยกับตำปูม้าอะไรเงี้ยค่ะ ป๊าป๊าก็สั่งปลากระพงนึ่งมะนาว หลานสาวน้องนะคะ ก็สั่งต้มข่าไก่ เนี่ยค่ะ เมนูเราก็มีแค่นี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 6 เมนูค่ะ น้องพอใจก็กินน้ำวานิลาปั่นนะคะ น้องก็ดื่มน้ำไอแตงโมปั่น อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ และก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็พากันมานวดที่หน้าหาดนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ ยิ่งลมทะเลพัดมานะคะ รู้สึกเย็นสบายหลับ พากันหลับทั้ง3คนพ่อแม่ลูกเลยนะคะ พักที่ภูเก็ตนะคะ 4 วันนะคะ เราออกข้างนอกไปนวดกันทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ไปกินอาหารทะเล กันทุกวันเลยนะคะ ก็คือตอนเย็นเราจะไปกินอาหารทะเล แต่ว่าตอนข้าวเที่ยงอะค่ะ เราก็จะไปเดินตลาดนัดค่ะ ก็คือมันจะมีตลาดนัดเป็นเหมือนคล้ายๆตลาดสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาขายกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตลาดคลองถม เราก็ไปเดินซื้อกันนะคะ ไปกิน คือน้องชอบกินแกงเห็ดนะคะ แล้วก็ ส้มตำปลา ป๊าป๊าก็ชอบกิน ปลานิลเผานะคะ หรือว่าปลา อะไรอะคะ ปลาทับทิมใช่ไหมคะ ที่สีแดงๆ ปลาทับทิมเผาอะไรเงี้ยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ ไม่เหมือนเราไปนั่งกินที่ร้านค่ะ แล้วรสชาติก็แบบนะ อร่อยจริงๆ อร่อยถูกปากเลยค่ะ น้ำจิ้มคือแบบว่า โอ้โห เผ็ดจัดจ้านได้ใจนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เดินเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาสะดุดตาร้านนี้นะคะ ก็คือแบบว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นร้านอาหาร ร้านนั่งดื่มเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเขาก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ข้างหน้า เราจะกินอาหารก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่เราไม่สั่งอะค่ะ เราแค่เข้ามานั่งดื่มกันเฉยๆ น้องก็สั่งเป็น เครื่องดื่มนะคะ ที่มันจะมีแอลกอฮอล์ผสม ด้วยนิดนึง แต่น้องไม่รู้ว่ามันเขาเรียกกันว่าอะไรนะคะ ป๊าป๊าปกติไม่ดื่มเบียร์นะคะ แต่วันนี้ป๊าป๊าคงจะเกรงใจมั้งคะ ก็ไม่อยากจะดื่มโค้กหรือน้ำโซดาอะไรเงี้ย ก็เลยสั่งเบียร์มาดื่มนะคะ น้องพอใจก็สั่ง น้ำเชอรี่ แล้วก็ไอศครีมช็อกโกแลต เราก็นั่งกันอยู่สักพักกันนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศข้างนอกนะคะ เรามาภูเก็ตครั้งนี้นะคะ เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันเลยค่ะ ก็พักอยู่แต่ในโรงแรม เพราะว่า เรา มาเมืองไทยครั้งนี้นะคะ เราไม่ได้ plan ว่าเราจะได้ไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดอะค่ะ และในช่วงระหว่างที่พักอยู่ภูเก็ตนะคะ 4 วันมันเป็นอะไรช่วงแรกๆที่แบบเหมือนร่างกายเรายังปรับ กับ เวลาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับสภาพอากาศยังไม่ได้ คือแบบว่ามันร้อนมาก มันก็จะทำให้เราแบบง่วงนอนอย่างเดียว แล้วก็ กระเพาะค่ะ ก็คือแบบเหมือนยังปรับเวลากับการกินยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ณ ตอนที่อยู่ภูเก็ตอะนะคะ ก็คือตอนนี้น้องก็อยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะ ก็คือก่อนหน้านั้นประมาณ 2 วันน้องก็ไม่ได้ลงคลิปใช่ไหมคะ เพราะว่ามันก็ยุ่งๆกับการเดินทางแล้วมันก็เหนื่อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็แบบนะอยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแบบ ไม่ได้ว่าแบบ ต้องมานั่งเครียดกับการนั่งตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่า เดี๋ยว relax ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปช้อปปิ้งกันนะคะ ในกรุงเทพนะคะ ค่ะเดี๋ยววันหลังนะคะ น้องก็จะรีวิวโรงแรมที่2นะคะ ที่เราไปพักอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ชื่อโรงแรม ฮิลตันภูเก็ตนะคะ ที่หาดกะรนนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในกล้องค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์น้องนะคะ มัน memory เต็มนะคะ ดังนั้นน้องก็เลยได้ใช้กล้อง ตอนนี้น้องก็กำลังรอโหลดวิดีโอนะคะ ออกจากกล้องมาใส่ในโทรศัพท์อยู่ค่ะ ป๊าป๊าก็ไล่ลบรูปภาพนะคะ ย้ายไปไว้อีกไอ้ ไฟล์หนึ่ง แล้วก็ลบไอ้ของเก่ามันทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ อยากมีเวลามากๆนะคะ ก็คือแบบว่าจะได้ plan เที่ยวแบบภูเก็ตอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเราดูในโบชัวนะคะ ที่บริษัททัวร์เขาแจกนะคะ ซึ่งมีแต่สถานที่สวยๆมากๆเลยค่ะ และการมาภูเก็ตครั้งนี้ของน้องนะคะ ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ และน้องรู้สึกว่าประทับใจมากเลยค่ะ น้ำทะเลอันดามันนี่คือมันจะเขียวอมฟ้านะคะ ซึ่งแบบสวยงามจริงๆเลยค่ะ ซึ่งเราก็พักอยู่ที่ป่าตองนะคะ ถ้าเกิดป่าตองเนี่ยมันจะ ผู้คนจะเยอะ คือมันจะไม่เงียบสงบเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม บาร์อะไรเงี้ย ซึ่งเราเดินไปได้สะดวก แต่ว่าพอเรามาพักอยู่ที่โรงแรมที่2ที่ฮิลตันที่กะรนเนี่ยค่ะ เราก็ต้องเดินออกมา ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าจะไปไหนก็คือเราต้องนั่งแท็กซี่อะไรเงี้ยค่ะ คือแท็กซี่นะคะ เวลาพวกน้องออกข้างนอกอ่ะ ก็คือมันก็ไม่ต่ำกว่าครั้งละ200นะคะ ตอนที่ไปพักอยู่ที่โรงแรมที่2ค่ะ ก็พากันออกมาข้างนอกจะไปกินอาหารนะคะ จะไปกินอาหารทะเลกับข้าวอีกที่หนึ่ง ฝนตกค่ะ เดี๋ยวน้องจะรีวิวให้ดูนะคะ ร้านอาหารอีกร้านนะคะ ซึ่งแบบเป็นร้านแบบธรรมดา แต่ว่ารสชาติอร่อยมากๆค่ะ ราคาก็ไม่แพง อยู่ที่หาดกะรนนะคะ ซึ่งชื่อร้านว่ามาม่าจิน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวน้องจะรีวิวให้ดูนะคะ เผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆ FC ท่านใดนะคะ ที่ว่าได้ไปภูเก็ตแล้วอยากลองไปกินอาหารร้านที่น้องเคยไปกิน แล้วรสชาติแบบน้องแบบสำหรับน้องน้องคนไทยน้องรู้สึกว่ารสชาติมันอร่อยจริงๆค่ะ เผื่ออยากไปลองนะคะ แล้วอีกอย่างราคามันก็ไม่ได้แพงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ น้องพอใจนะคะ แบบ กอดแม่นะคะ กับกอดป๊าป๊าขอบคุณมากนะคะ ที่แบบว่าพาหนูมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็ก คือเขาชอบเล่นน้ำค่ะ แล้วเขามาเห็นอะไรแบบว่าแปลกตาอะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกมีความสุขอะนะคะ ไอศครีมนี่กินทุกวันเลยค่ะ น้องพอใจ ดื่มไปนั่งชมวิวไปนะคะ เขาก็เปิดเพลงให้ฟังนะคะ แล้วเพลงเพราะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าน้องต้องปิดเสียงเพลงไว้นะคะ คือคนนั่งเยอะมากเลยนะคะ คือตรงโซนส่วนที่น้องถ่ายวิดีโอนะคะ มันจะไม่มีคนนั่ง คนจะไปนั่งอีกโซนอีกขวามือนะคะ ซึ่งแบบว่าน้องก็ไม่อยากถ่ายไปตรงนั้นนะคะ ซึ่งแบบคนเยอะมากๆ แล้วก็ด้านหลังน้องไปนะคะ 4-5 โต๊ะก็เต็มนะคะ ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้องก็จะมารีวิว โรงแรมที่2ที่ไปพักที่ภูเก็ตให้ดูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ที่น้องยังไม่ตอบนะคะ แต่ว่าน้องก็จะไปหัวใจก่อนนะคะ หลังจากที่น้องกลับบ้านหรือว่าอะไรที่น้องมีเวลาว่างและลงตัวมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวน้องก็จะไปพูดคุยและตอบคำถามหรือว่า ตอบพูดคุยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย